นานาปัญหาเล็บขบอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเพจช่างอรตัดเล็บขบมหาสารคาม เคสนี้นะคะเป็นเคสที่โอ้โหเล็บหนานะคะ แล้วก็เป็นเชื้อราทำให้ด้านข้างเล็บของคุณสุภาพสตรีท่านนี้จิกงุ้มเข้าไปและเป็นเล็บขบลักษณะติดหนังนะคะ ช่างอรได้ทำการแช่เท้าด้วยน้ำนะคะ ให้หนังนิ่มทำความสะอาดแล้วเราก็ทำการตัดใช้ใบมีดปากตรง ใช้กรรไกรปากตรงนะคะ แล้วก็ใช้สเปรย์ชาช่วยในการตัดค่ะ คลิปวิดีโอนี้ในตอนท้ายช่างอรขออนุญาตใช้เป็นลักษณะขาวดำนะคะ เพราะว่ามีภาพที่เป็นเลือดที่ผิดกฎนโยบายบนเนื้อหาบนแพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ เพราะเพจนี้เป็นเพจที่สร้างรายได้บนคลิปสั้นรีวค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะที่เล็บขบติดหนังค่ะ หลังจากตัดแล้วเราก็ใช้พุชเซอร์นะดุนดึงออกมา ใช้กรรไกรปากเล็กในการดึงค่ะ ช่างอรตัดเล็บขบมหาสารคามค่ะ